พี่คาร์บอนคะนี่ก็คืออาจารย์สุรบุญทรงนะคะ เป็นหัวหน้าแผนกหัตถศิลป์ค่ะ
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับ
อาจารย์ครับคือคาร์บอนมีคำถามมากมายเลยครับ อยากถามว่าอย่างที่เห็นอยู่เนี่ยครับหุ่นกระบอกเนี่ยครับเป็นฝีมือของนักศึกษาใช่ไหมครับ
ครับ เป็นของนักศึกษาทั้งหมดฮะ หนึ่งตัวต่อหนึ่งคนครับผม
ครับ หนึ่งตัวต่อหนึ่งคน
คือก่อนที่จะทำหุ่นกระบอกได้เนี่ยนักศึกษา ต้องออกแบบ
ครับ
ว่าจะทำตัวไหนแล้วออกแบบตั้งแต่โครงสร้างทั้งหมดที่เป็นหัวหุ่นก็ดี
อืม ครับ
เสื้อผ้าก็ดี บางคนก็ทำเป็น แต่บางคนทั้งทำและเชิดเป็น เรามีตัวอย่างให้ดูนะฮะ
อ๋อ
ครับสวัสดีครับชื่อเสาเอกครับอิสระพุทธหงส์ครับ
ครับอ่าเป็นเจ้าของผลงานชิ้นไหนครับ
เอ่อผลงานตรงนี้ไม่ไม่ได้อยู่ครับพอดีว่าเอากลับไปเก็บรักษาไว้แล้วครับใช่ครับ
ครับ โอเคแต่ว่า ทำได้เชิดได้
ครับ
โชว์ได้เลยใช่ไหมครับ
ได้ครับ
งั้นโชว์เลยครับอยากเห็นครับโอเคครับ
ได้ครับ
น้องๆครับสำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณพี่ดีมากๆนะครับที่มาเป็นไกด์พาพี่คาร์บอนแล้วก็พาน้องๆเยี่ยมชมสาขาหัตถศิลป์ในวันนี้นะครับแต่ว่าวันนี้ครับเวลาก็หมดลงไปแล้วเดี๋ยวเรามาต่อกันพรุ่งนี้นะครับและพี่ดีมกับพี่คาร์บอนครับก็ต้องลาน้องไปแล้วครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย